คุณเคยประสบปัญหาการมี stamina ไม่พอจนต้องล้มพับแบบนี้ไหม งั้นคลิปนี้เราไปทำ stamina สองแถวกันครับ สวัสดีครับ ผม WaenGlom ทุกคนคงคิดว่า stamina ที่มีอยู่ตอนนี้มันไม่พอใช้แล้วใช่ไหมครับ งั้นอย่ารอช้ากันก่อนเนาะ ไปดูวิธีเพิ่ม stamina กันเลยครับ มาเริ่มกันที่วิธีแรก ขอพรจากนางฟ้า การขอพรจากนางฟ้าง่ายมากครับ เพียงแค่เรามีแต้ม sprite ก็สามารถไปแลกมาใช้งานได้เลย โดยแต้ม sprite หาได้จากการที่เราขุดเหมือง ตัดไม้ ตัดหญ้า ขุดดิน หรือแม้กระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิต จะสังเกตได้ว่าจะมีภูตตัวเล็กๆวิ่งออกมา นั่นแหละครับ แต้ม sprite ของเรา แล้วผมก็ได้ทำตารางการใช้แต้ม sprite ในการแลกหัวใจหรือ stamina ออกมาตามนี้ครับ แค่นี้เราก็จะมีหัวใจแถวที่สองเพิ่มอีกหกดวงกันแล้ว อ้อ ผมลืมบอกไป ระบบขอพรจากนางฟ้าจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อได้แต้ม sprite ครบ หนึ่งร้อย ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ต่อมาวิธีที่สอง มินิเกม มินิเกมที่เราได้เจอนั้นไม่ใช่แค่เล่นสนุกเพื่อเอาแต้มไปซื้อของที่ดินแดนภูตเท่านั้นนะครับ แต่ยังแอบมีการปลด stamina อีกด้วย โดยเงื่อนไขจะมีดังนี้ หนึ่ง มินิเกมขุดเหมือง เงื่อนไขการปลดล็อก stamina นั้นง่ายมากครับ แค่เราทำแต้มถึง สี่พัน แต้มแค่นั้นก็สามารถปลดล็อกได้อีกสองดวงแล้วนะครับ โดยการนับคะแนนนั้นแร่ที่ได้คะแนนมากที่สุดก็คือ diamond โดยจะให้คะแนนที่ หนึ่งพัน คะแนนเลยทีเดียว ทุบหินที่อยู่ตรงกำแพงจะมีโอกาสได้สูงอยู่ครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ อย่าพยายามใช้ stamina จนหมดเป็นอันขาด ไม่งั้นจะโดนลดคะแนนได้ครับ หรือถ้าโดนลดแล้วคะแนนยังอยู่ในช่วง สี่พัน คะแนนขึ้นไป ก็ยังถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ สอง มินิเกมขุดดิน อันนี้ผมมองว่ามันแอบยากอยู่นะ เพราะเหมือนกับว่าต้องใช้ความจำนิดนึงว่าต้นถั่วมันจะขึ้นที่ตรงไหน แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่น่าจะเกินความสามารถของทุกคนนะครับ โดยมินิเกมนี้เราจะต้องทำคะแนนให้ได้ถึง ห้าสิบห้า คะแนน และถ้าตีโดนต้นถั่ว เวลาก็จะโดนลดลงไปหลายวิเลย และถ้าทำได้ครบ ก็จะสามารถปลดล็อกหัวใจดวงที่สองได้เลย แค่นี้หัวใจแล้วก็ครบทั้งหมดสองแถวเต็มๆแล้วครับสำหรับใครที่คิดว่าสองแถวแล้วยังสะใจไม่พอ ผมแถมวิธีสุดท้ายให้ครับ นั่นก็คือกินอาหารเมนูผัก อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ พอกินผักแล้วจะแข็งแรงและได้ stamina เพิ่มจริงๆครับ ตามเกรดของอาหารที่เราได้กินเข้าไปเลย สองดาวก็อาจจะได้แค่นี้ แต่หกดาว เจ็ดดาวอาจจะได้มากกว่านี้ก็ได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับวิธีทำ stamina ให้ได้ สอง แถวแบบง่ายๆ ถ้าใครชอบหรือรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุก และอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ